โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วนักกีฬาเราไปแล้วนักกีฬาโอ้โหเลี้ยงเลี้ยงเก่งมากนะสุดยอดนะครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ซีนะครับเด้อโอ้โห มาครับวันนี้พาน้องจันเจ้าออกกำลังกายหน่อยนะครับอยากเล่นไหม เขาเรียกว่า เขาเอ่ยยังให้เอาแห้งออกในแห้งหลายคักนะ <laughs> จ้าก่อนเร็วจะเล่นจ้าก่อนย่อก่อนเร็ว จ้าเร็วจ้า จ้าเร็วจ้าเร็ว จ้า ย่อจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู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 จ้าก่อนเร็วจะเล่นไหม เล่นไหมเนี่ยจ้าก่อน จ้าเร็ว จ้าเร็วจ้าเร็วย่อลง ไม่ไม่ แสดงวันนี้แรงเยอะมากแน่นอนวันนี้อะ เอาเอาเล่นไหมเอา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 เขียนเรื่องมันหรอย่อก่อนจ้าก่อนเร็ว จ้าก่อนเร็ว ใช่แม่แม่ซีดูก่อนเร็วย่อย่อเร็ว ย่อลง เร็ว โอ้ยบอกยากคัก ลูกลูกพี่เลื่อนบอกยากคัก เอาหนึ่งลูกพ่อเลื่อนบอกยากคักหนึ่งสองสามอุ๊บไปไปเลย ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาปลดปล่อยแล้วน้องจันเจ้าปล่อยแล้วจ้าโอ้ โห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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปใส่ละครับบัดนี้ ไปใส่ล่ะ ไปใส่ก็เตะไปทางพุ่นล่ะอืออืออือ เตะไปทางพุ่นล่ะ เออเออ ติดมุมติดมุม เออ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  เออเออ เออเออเออดูนะครับดูนะครับเออเออเออเอาเอาบอลมานำตีบอลมานำ โอ้ยเนาะ เฮ้ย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 เอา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  เอาไม่สิตีลังกา ไม่สิตีลังกา อ๋อไปไหนละ ไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนละ อ๋ออ๋ออ๋อคือเหมือนนี่คือวันนี้ทำไมไปเล่นมุมนู้นนะครับ ทุกวันจะเล่นมุมแถว หน้าหน้าหน้านะครับ คือคือคือ คือเอา เออขออภัยนะครับวันนี้ไม่ได้ใส่กันสั่นนะครับกล้องไม่ได้ใส่กันสั่นก็เลยจะสั่นหน่อยนะครับ มาแล้วมาแล้วจอมซนมาแล้วจ้า เอาเอา เอาลองลองเอาออกมาดูออกได้ไหมอ่ะ เอาลองเอาบอลออกจาก มุมดู เดี๋ยว อยู่เตียงอยู่เตียงนี่ เห็นพี่ว่อนปอกอยู่หมองเตียงหมองนอนพี่ว่อนไป ไปแล้วไปแล้ว เฮ้อเฮ้อเตียดแม่มานี่ แม่เลยสิให้เออปิ้งแม่อีก โอ้โอ้เอา โอ้ยน้ำมานี่ เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยนะครับ เฮ้ยเอ้ย ดูนะครับดูนะครับเออเบรกต่อต่อโอ้ มานี่เอาเลี้ยงแบบเก่งมากนะตัวนี้เลี้ยงบอลเก่งมากนะครับน้องจันเจ้า ถ้าวันไหนอารมณ์ดีก็จะเลี้ยงบอลเล่นนะครับ ถ้าวันไหนดื้อๆหน่อยก็จะ ก็จะทับบอลเล่นนะ เฮ้ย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 ทำไง เฮ้ย เฮ้ยเอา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 อ้อมทำอะไรเนี่ย อ้อมไปไหนครับอ้อมไปไหนครับ อ้อมไปไหนครับ อ้อมมาแล้วอ้อมมาแล้ว โอ้โหโอ้โห เอาบอลออกได้ไหม ทับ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 บอลหรอปะนี่ นี่มันไม่ออกหนีบมาเลยท่านเจ้าบอกอ่าออกแล้วนะครับไปแล้วไปแล้ว โอ้โหนักกีฬานักกีฬา เฮ้อนักกีฬาลมคุบ โอ้โห บอลแลนคนคือหยุดบะนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ เอ้ยเฮ้ย บอลแลนคนคือหยุด เอ้ย โอ้เตะแรงมากตอนนี้แบบเตะเก่งมาก รู้ได้เลยว่าเก่งขึ้นนะครับ ใช้เท้าเก่งขึ้นนะครับแม่แม่พี่ครับ ต่อไปต้องเป็นสาย entertain เหมือนพี่ดาวแน่นอนเลยน้องจันเจ้านะครับ ดูดูดูทำอะไรอีกนะครับ คลิปนี้อาจจะมุมกล้องแปลกๆนะครับเพราะว่าน้องเขาเล่นมุมนู้นนะผมเดินไม่ถึงนะครับ มันเดินไปถึงหรอกเมื่อยครับ <laughs> เดิน เดินไกลมันเหนื่อยนะไม่ไม่ซีซูมเอานะครับ ถ้าซูมกล้องมันก็จะ สั่นๆหน่อยนะครับ พอเราเดินไปหาน้องเขาเดี๋ยวน้องเขาก็วิ่งไปมุมใหม่อีกนะ วันนี้นะนั่นว่าอะไรตัวยางมาปุ๊บก็แล่นไปมุมใหม่อีกละบาดพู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 ดโอ้ โอ้ โอ้ยเนาะ เฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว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  เฮ้ย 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 ที่ดื้อให้หนังที่ดื้อ โอ้โหดูการใช้ขานะ ดูการใช้ขาใช้มือนะโอ้โหดูขาโอ้โหเออเออ เอ้ยเนาะเออ อืมอืมอืม โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วนักกีฬาเราไปแล้วนักกีฬาโอ้โหเลี้ยงเลี้ยงเก่งมากนะสุดยอดนะครับโอ้โหดูคุมทางบอลได้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวด้วยนะไม่ได้เลี้ยงช้าๆนะน้องจันเจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ๊ะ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 โอ้ย โอ้ยรุ่นนี้ผมมีเบรกเว้ย รุ่นนี้ลืมผลิตเบรกออกมานะครับ โอ้ยเกือบหัวซักมากันโอ้เนาะ อ๋อ ดูนะดูนะครับดูการคุมบอลเก่งขึ้นมากนะครับน้องจันเจ้านะครับ อ๋อ ปะนี่ไปยังไกลเหรอเจ้ามามาเลี้ยงกลับมาเร็ว เร็วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียนท่านบอลบ่เรียนท่านบอลมาละ เออรุ่นนี้ไม่มีเบรกแต่หักหลบได้ค่ะนะครับ รุ่นนี้ไม่มีเบรกแต่หักหลบได้ค่ะ เฮ้ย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  โอ้โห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  ยังแวะมาบดเราได้นะยังแวะมากวนเราได้อีกนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับผม มาแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเราไปเอาธงมานะครับธงพี่ดาวขโมยธงพี่ดาวมา ลองถือดูถือได้ไหม ถือดูอ่ะ ถือดูอ่ะ ถือไม่เอาเข้าปากนะ ดูถือดูเอาไม่เอาเข้าปากดิ เอามาเข้าปากเด้อจับไปซื้อเด้อเอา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  เร็วมาจับ เอา เอาจับจับ เอาเอาไม่เอาไม่เอา โอ้เอาเห็นพี่ชายมานะเห็นพี่ชายมาไม่เล่นละ โอ้โห ฮิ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  ฮิ ฮิ
ดีหรือยังวันช้างไทย
เออ
นี้ก็เป็นวันช้างไทยแล้ว
มันช้างไทยนะครับ เอา เอาถือได้ไหม เอาเอา ฮึบฮึบเข่าปากเข่าปาก เอ้ยยาวเข้าปากที่ร้านมันไม่แนวกิน เข้าปากอีกแล้ว เอ้ย เออ โอ้ยเนาะ โอ้ย ไปนะครับไม่ได้ เรียบร้อยคลิปนี้ประมาณนี้นะครับแม่ปีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะโอ้ยหุ่นไหวดิสวัสดีครับผม